มาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะครับ ยอดขุนพลวัดแหลมทรายนะฮะ สองสี่นะยุคสองสี่เก้ากว่านะครับ จังหวัดสงขลา นะสร้างจาก พระไตรปิฎกสมุดคอยสมุดใบลานนะฮะ ประสบการณ์สูง คล้ายๆกับ พระหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่าน ยอดขุนพลวัดแหลมทรายพิมพ์ใหญ่ หลวงพ่อเส่งนะครับ เอาสัก เก้าร้อยแล้วกันนะเก้าร้อยบาท ยอดขุนพล หลวงปู่ทวดห้าแชะนะครับ หลวงพ่อแดงวัดศรีมหาโพธิ์นะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมกรรมการนะครับสี่เหลี่ยมกรรมการ ฝังเพชรหน้าทั่งนะฮะ เลขเก้าสี่นะด้านหลัง เพชรหน้าทั่ง สภาพนี่คือสวยนะครับสมบูรณ์นะอันนี้ขอบปิ้นนะไม่เกี่ยวกับองค์พระ ขอบปิ้นเนี่ย พระต้องมีขอบนะช่วงกดนะ รอยล้น หลวงปู่ทวดห้าแชะวัดศรีมหาโพธิ์หลวงพ่อแดง นะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้เป็นกรรมการสี่เหลี่ยมกรรมการ หนึ่งพัน บาท คันธราชคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับวัดสารนาถองค์นี้หนานะสี่ร้อยบาท สองสี่เก้าเก้านะทันตัวคุณแม่นะ รูปหล่อหลวงพ่ออินนะวัดไทรงามเหนือนะครับ รูปหล่อหลวงพ่ออินอุดกิ่งวัดไทรงามเหนือ ประสบการณ์สูง นะ ทำเหมือนหลวงพ่อทบนะผมชอบมากนะรูปหล่อแบบนี้นะ เหมือนคล้ายหลวงพ่อทบมากนะ มีประคำ รูปหล่อหลวงพ่ออินหนึ่งพันบาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อตัดวัดชายนานะโอ้โหอลังการมาก หลวงพ่อตัดวัดชายนา เหรียญจานนะครับมีจานซ้ายขวา และผิวสวยมากนะครับ ในงานฉลองอายุเจ็ดสิบห้าปีสองห้าสี่เก้าด้านหลัง มีจานนะเก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทหลวงพ่อตัดวัดชายนา ใหญ่โตอลังการ รูปหล่อพระชัยวัด อุดมโชคเนื้อนวะหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงนะปีสี่แปดนะครับ รูปหล่อเนื้อนวะ พระชัยวัดหลวงพ่ออุ่นวัดตาลกงปีสี่แปดเนื้อนวะ เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาท รูปหล่อเนื้อนวะสวยมากแปดร้อย พระอุ่นวัดตาลกง เหรียญหลวงพ่อหอมนะหลวงพ่อหอมวัดชากหมาก ปีหนึ่งเก้านะจังหวัดเพชรบุรีเจ็ดร้อยบาทนะสร้างศาลาการประเรียนปีหนึ่งเก้า เจ็ดร้อยบาทประสบการณ์สูง เหรียญ วัดโคนอนนะครับเนื้อทองแดงหน้ากากเงิน ปีหนึ่งห้าหลวงปู่โตปลุกเสกนะหน้ากากเงิน หนึ่งพันบาท วัดโคนอนปู่โตเสก เหรียญนวะปีสองสองนะคุ้มเก้าเนื้อนวะหลวงปู่โตเสกเหมือนกันหกร้อยนะเลี่ยมกันน้ำแล้ว ร้อยบาท คำหมาก นะคำหมากหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าสุงนะครับ คำหมากหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าสุง สภาพสวยสมบูรณ์นะ สวยสมบูรณ์ คำหมาก นะด้านหลัง คำหมาก แรงมากราคาไม่มีตกนะครับ เอา สามพัน บาทนะครับหางหมากหลวงพ่อสิงห์ดำสามพันบาท
พระบูชาที่รับเช่า
สมเด็จหลังตาแผ่นดินนะครับเนื้อสวยๆ ห้าร้อยบาทเนี่ยห้าร้อยบาท เนื้อสวยๆห้าร้อยบาท สมเด็จ สามชั้นวัดสารนาถนะครับคุณแม่ชีบุญเรือน หลังยัน สามชั้นนะครับ สภาพสมบูรณ์มากนะสามชั้นแม่ชีบุญเรือนวัดสารนาถ เอา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาท
รอรอไง
เหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนปีหนึ่งห้านะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนปีหนึ่งห้า เลี่ยมรักษาผิวให้เรียบร้อยแล้วเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยบาท งูเล็ก หลวงพ่อเอียนะลงยาแดงนะครับซีลเดิม กระไหลทองยาแดงกรรมการซีลเดิมนะหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดพิมพ์ใหญ่เนี่ย ปราบศึกนะเหรียญปราบศึก กระไหลทองยาขาว แกะที่มา กระไหลทองยาขาวหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด
เลทหลวงพ่อวิชารุ่นแรกแท้ไหมพี่ เรียบอะไรก็ต้องหลวงพ่อรวยอย่างเดียว
เสือปราบศึก
แท้ทันอย่างนั้นเลยเหรอ เรียบต้องหลวงพ่อรวยที่หาได้ หลวงพ่อ
เอาพันสามนะครับพิมพ์ใหญ่
รวย
แนะนำนะครับเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะ ปีที่แล้วยังขายกันอยู่หมื่นกว่าบาท <laughs> นี่ราคาลงเยอะนะครับหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้ง ห่วงเชื่อม ประสบการณ์สูง หลวงพ่อนาย พระสวยมากนะครับไม่ได้ใช้เลย
ข้างหลังเขียนเจแปน
จมูกดง หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้ง ห่วงเชื่อม หลวงพ่อนายหลวงพ่อนายห่วงเชื่อมนะเหรียญประสบการณ์แล้วก็เหรียญหลักของหลวงพ่อนายนะครับรุ่นนี้นะของสายหลวงพ่อนาย เนื้อจะคล้ายๆมะระนิดๆนะ แบบนี้ดูง่าย เอาสัก สี่พันห้านะเอาไว้สี่พันห้าร้อยบาทพ่อนาย รูปหล่อหลวงพ่ออุตมะห้าร้อยบาทนะครับไม่แน่ใจใช่เนื้อนวะหรือเปล่า พร้อมกล่อง อุดกิ่งหลวงพ่ออุตมะนี่ นั่งหอหอไม่ขึ้นเนี่ยคิดดูนะความ ประสบการณ์ทุกรุ่นนะหลวงหลวง พ่ออุตมะนะครับ เครื่องบินไม่ยอมขึ้นนะนั่งหอ อภิญญาสูงจริงนะฮะเอาห้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบนะปีศูนย์ห้าหลังยันอุนะสี่ร้อยบาท
นี่เขาก็รับเหมาพระ
พระรอด ลำพูนมหาวันลำพูนนะครับพระรอดหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะรุ่นนี้นะฮะ พระรอด ลำพูนมหา เอาหกร้อย หลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะหลวงปู่หมุนห้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดหลวงปู่หมุนห้าร้อยบาท เหรียญฮอตก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ เสด็จเตี่ยนะฮะปีสามหกฮอตกนะรุ่นฮอตกประสบการณ์ตามชื่อรุ่นนะ ผิวประหลอดเอาหกร้อย เหรียญปู่มหาเจิมเสมานะครับ สร้างอาคารเรียนนะรุ่นนี้เป็นเสมาสร้างอาคารเรียน ทันหลวงปู่นะนอนกล่องสวยๆลุ้งๆไม่แน่ใจว่าออกจาก บูชาเท่าไหร่นะเอาแปดร้อยนะ เสมาปู่มหาเจิมแปดร้อย เหรียญพระแก้วมรกตสามฤดูปูดูอธิษฐานจิตสามองค์หกร้อยนะฮะ ทองแดงฟิล์มเดิม พระไทยหลังช้าง สี่เหรียญเจ็ดร้อยบาทสภาพสวย หลังพปลนะทุกเหรียญ เจ็ดร้อยสี่เหรียญ อ่ะใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ